ดื่มกาแฟเหรอครับเนี่ย อ๋อเปล่าครับ แก้วเปล่าครับโวงเฮ้ วันนี้มาทำอะไรเหรอครับ คือวันนี้ผมจะมาขออนุญาตสัมภาษณ์คุณโอ๊คหน่อยนะครับ ได้ไหมครับ อ๋อ ได้เลยครับ ผมชื่อนายสิริมงคลทิชาชาติ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ค อายุ สิบแปด ปีครับ ยังโสด ของที่ชอบก็ชอบปืนครับ ชอบเครื่องดนตรีอะไรอย่างนี้ สัตว์ที่ชอบก็คือเสือกับแมวครับผม เวลาเวลาว่างคุณโอ๊คชอบทำอะไรครับ เวลาว่างผม ไม่ทำอะไรครับ เพราะถ้าเกิดทำเนี่ยมันจะไม่ว่างโบกไปอีกหนึ่งดอก เคยวูบไหมเคยวูบไหม อ่ะเอาเอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาดีๆ เอ๊ะ
กลับ กลับ
โอ้ยังไม่กลับครับ
ไม่ แว่นนะกลับทาง
ดูนะมันเป็นมุกตลกซะแล้วครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นไปได้นะ งานอดิเรกนะครับผมจะ เวลาว่างผมจะนั่งแกะเพลงครับนั่งเล่นกีตาร์ ตีกลองอะไรอย่างนี้แต่พักหลังมานี่ผม ไม่ได้ตีกลองแล้วนะครับมันหนวกหูชาวบ้านเขานะฮะ คุณโอ๊คมีทัศนคติอย่างไรกับทัศนศิลป์ครับ ผมไม่ชอบนะผมไม่ชอบแต่ผมโคตรรักเลย วิชาศิลปะเนี่ยนะมันเป็นวิชาที่ให้ความผ่อนคลายให้ความเพลิดเพลินกับเรา คือเราไม่จำเป็นต้องใช้สมองในการแบบ คิดอะไรมากมายฮะศิลปะมันไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้วเราอยากทำอะไรเราทำไปเลยเราไม่ต้องไปลอกใคร ไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครเลยด้วยซ้ำ ครับนี่ครับเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ผมชอบมากเลยงานศิลปะเนี่ย เทอมนี้คุณโอ๊คอยากจะให้คุณครูสอนเกี่ยวกับอะไรครับผม เทอมนี้อยากให้ครูสอนอะไรเหรอครับ ผมอยากให้ครูสอนเกี่ยวกับ anatomy ครับเพราะว่าผมเนี่ย ไม่ถนัดเรื่องสัดส่วนการวาดรูปอะไรเงี้ยครับ ครับผมเท่านี้แหละครับ อ๋อ วันนี้ต้องขอบคุณคุณโอ๊คมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับผมไม่รบกวนแล้วขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ